นะครับ วันนี้ผมจะ ทำการเปิด ยอดมะพร้าว ซึ่งมันแตกหน่อออกมาแล้วแตกหน่อยาวด้วย ปลายมันจะเป็นใบครับ เราจะเปิด เราจะกรีดกาบ เปิดยอด กรีดเป็นชั้นๆเป็นชั้นๆขึ้นไปครับ ซึ่งมันจะมี1ชั้น2ชั้น3ชั้นครับ จะเปิดเลยนะครับ เปิดชั้นแรกกันข้างล่างสุด กรีดแล้วก็ฉีกลงนะครับ ใช้วิธีการฉีกเอาฉีกลง ตัดออกเลยนะครับ ชั้นแรก ฉีกออกไปสองชั้น ชั้นแรกเราตัดไปแล้ว ชั้นสองเราฉีกคาไว้อยู่นะครับ ก็อย่าเพิ่งตัดนะครับ ใช้วิธีการฉีกแล้วก็ฉีกนะครับ ต่อไปชั้นสุดท้าย ฉีกออกเหมือนเดิมครับ ก็ต้อง ใช้มือค่อยๆประคองจับประคอง หนอนไว้นะครับ เดี๋ยวหนอนจะหักเพราะว่ามันอ่อนมาก ใช้วิธีการฉีกออก ฉีกคาไว้อย่างนี้ครับ อย่าเพิ่งตัดนะครับ ไอ้เปลือกที่เราฉีกออกเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งไปตัดมัน แล้วก็คาไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวรอให้ไอ้พวกกาบมันน่ะ กาบที่เราฉีกออกเนี่ย ให้มันแห้งก่อน ให้มันแห้งก่อน พอมันแห้งแล้ว เราก็มาตัดออกทีหลัง พอดีนะครับ ปล่อยไว้อย่างเงี้ย พอ กาบนอกที่เราฉีกออก พอเริ่มแห้งปุ๊บ ตรงข้างในที่มันอ่อนๆเนี่ย มันก็เริ่มไก่เขียวเริ่มแก่ขึ้นแล้ว มันก็เริ่มไม่อ่อนแล้ว เริ่มแข็งแรงแล้ว เราก็ตัดออก ตัดกาบนี้ออก รอให้มันแก่ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อย กรีดเปิด วิธีการเปิด กรีดเปิดกาบ ยอดบอนไซก็ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็รอให้มันแห้งอย่างเดียว ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดติดตามด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปในครั้งถัดไป และเป็นโอกาส และเพื่อเป็นกำลังใจ ที่ทำให้ผมได้ทำผลิตน้ำมะพร้าวบอนไซ ไปเรื่อยๆแล้วก็ เป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ